เรียบร้อยท่านผู้ชม
กดกด
ดึงเนาะหนึ่งสองสามเฮ็ด
เรียบร้อยเอาเลยเอาเลยนั่นแหละปิ้ง
โอ้ย โอ้ โห อ่าโอเคครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะมันนี่ก็อยู่กับเฮาไอ้ไซชแนลอีกแล้ว นี่ก็มากับอาคือเก่า มาหาหยอดเอียดนะอาป้าโซนาสตาร์สองนี้ สองนี้สองนี้อันนี้ มือล่าเอียนแล้วนี่ <laughs> กามื้อนี้ก็เป็นตอนแรงๆเนาะมื้อนี้ก็ว่างเวียอ่าก็มาแต่เวียแต่งานหาแล้ว ก็เลยมีโอกาสมาละชวนเพิ่นมาซะดอกนี่ก็เป็นนอนที่เฮามารอบนั้นนะแต่ว่ามารอบนั้นนะน้ำมันสิเพียงวูด ก็ว่าสิมาเลาะเบิ่งมื้อนี้ จะสิแน่ได้ละเพราะว่า มันก็เป็นหม่องที่แบบว่าเขาเจ้าดูดน้ำลงแห้งเนาะตะกี้น้ำอยู่ประมาณนี้ แต่ก็ห้อยตีนเขาเจ้ามันยังมันยีอยู่เลย นี่ก็จะสิว่าแนวใดนี่ก็เห็นอยู่แหละหูเอียนก็ได้ ดูดน้ำเอียน <laughs> เป็นพ่อโล นี่ก็มารุ่นน้ำหูนี่เนาะเพราะว่านี่ก็น่าจะเป็นหู แรกและหูเดียวที่เราจะเห็นเลย เหยื่อที่ใช้ก็เป็น เนื้อเนาะเขาเจ้าเอามาแต่งงาน <laughs> ในหูตัวใดหูตัว เหม็นหูตัวจกรอบแรกเหรอ ไปเนาะเราก็เลาะหากันไปเรื่อยๆ เฮ้ยผมพี่น้องมาแล้วมีประเด็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพลาดอย่าพลาด นี่สิ
นี่คอยยุ่ยๆลงไปอยู่ฮะ
เห็นน้องพ่อเห็นน้อง
คอยยุ่ยๆลงไปอยู่ฮะ
สีทกระบอกมาเด้อเออมันเป็น หูเข้าไปนะพ่อพี่น้องเฮ้ยมันเอาอะไม่นี่ <laughs> อะไรบอกว่า อย่าพลาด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 
เดี๋ยวจะพาควัดมัน
เอาหนึ่งสองสามเอา หืม
พี่พี่พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวยังดึงอยู่ยังดึงอยู่
ไอเดียวเห็นตัวมันแล้วไอตัว
คว้ามันขึ้นมาคว้ามันขึ้นมา
ไอเดียวหุยเดี๋ยวผสมมาแล้วตัวแรก นี่ โอ้ตัวแรกเนาะตัวแรก
แหกมาแหกมา อ่าน
จะเกินรีวิว เอาเอา นี่ใช่เบิ่งขนาด โอ้ ใส่สวยอยู่นะ
กลืนปะวะ
เกินเกิน เป็นไปได้ป่ะมันเจ็บเลยว่ามันจะนะ
บอกกูเสียบปะไว้คอยเบิ่งซ้ายกูสีติงติงตึงตึงเข้าตึงตึงเข้าแบบกูเสียบคันมันไว้นะ โย่ตีกลับมาบนคอยยุ่ยยุ่ยลงไปอยู่
รุ่นได้ขวัดเอาน้ำนั่นรุ่นนี้นะ เฮ้ยอย่าบอกได้หูเอี่ยนอีกนะนี่นะ อุ้ยอย่าบ้านจะเป็นไงพวกท่านผู้ชมเป็นหูมัน นี่
ไม่ถูกแยงก็เบอร์มาจะบอก
ป้า บอกว่ามาได้เอามาซับขันว่าสิมาเบิ่งซื่อๆเนาะ
โอ้โห
โอเค อ่าเพิ่นอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอวดหูก่อน เพิ่นเห็นหูที่เด็ดนะลองมึง โอ้ยอย่ารุ่นโอ้ยเรียบร้อย
สวัสดีนะมันยาเนี่ย
เอ๊ะ แล้วยันมันขาดก่อนกุ้งอันนี้นะ
อมอยู่ยังอมอยู่
เอาตึงอยู่ว่าเดี๋ยวนี้นะ
อืม
อ้าวไม่ได้ป่อนเจอกันได้ มาถึงคู่เป็นมี มาแล้วกันมารอรุ่นกันนะจิสิเนี่ยได้ละ
ติง
เจ้ามันตีงทรายมันเจ้า
หมอมันซิดมันยานหยุดหยุดอยู่
เฮ้ยดึงทรายแล้วดึงทรายแล้ว โอ้ยเจ้ามันเอากุ้งใส่ ให้ยันกุ้งนะมันหมุนก่อน นี่นะท่านผู้ชม สายมันแห้งยังมาดึงแห้ง
เกินเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวดึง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 แล้วดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้วไม่ได้ดึงสายเด้อเนี่ยเพราะว่า สร้างซีซันวะ ดึงแล้วดึงแล้วอย่าพาอย่าพาอย่าพาให้มันไปลึกๆกัน
เตรียมขวาน
เออแต่มันตึงแล้วดึงแน่นไว้รถนะสิขวัดดอก
<laughs> มึงมาขวัดนะ
ตอนเขาจกมันเนี่ยเขาจะมังนาวแตกก็คือว่าเอียนใหญ่ไปคือโอ้ยดึงแล้วท่านผู้ชม โอ้ยเหยื่อเป็นเหยื่อกุ้งนะ เห็นเหยื่อเพียงเอาได้ใส่เบิด เดี๋ยวดิหยิกหยิกอยู่ว่านี่กำลังเคี่ยวเลย ว่าเป็นกี่กันเนี่ย
มันคือขึ้นมาวะ
ฮะ
คือตอนใช่ไหม
อย่าพาอย่าพาเห็นดิดิกำลังลง กำลังลงกำลังลง
คายบ่
ดึงเนาะหนึ่งสองสามเฮ็ด
เรียบร้อยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ดึงด้วยดึงด้วย
ตึงไว้เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาละ
ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวดิดิดิเจ้าอย่าจกเจ้าอย่าจกเราได้แล้ว
มึงก็อย่าดึงกันดังนั้น
เออนี่ ตัวที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวบ้าง ยังมาเบิ่งเนาะบ้าง น
นี่ตัวที่สองแล้วมันมันมันนี่
ี่ ตัวเป็นไงแต่ก็ไส้น่ารัก
อ้าวตอนซีนกูไปเลยแล้ววะ
ตอนสิ้นเสือ มัวแต่น้ำเอี่ยน
อ้าว
นี่เนาะตัวที่สองของเฮาโอ้ก็ถือว่า กับตามติดกันไปได้เลยเนาะผู้ย่างมาแต่โค้ง
ซีนเสียแนวสิบ่มีเหงื่อ
เด็ดเอาหางเอี่ยน โอเคเนาะเราก็มาเลาะเบิ่งต่อในมุมของเรา ว่าถืองูมันมีนะไม่ได้ยากไป มันคืนถิ่นเดิมบางที่หลังนี่เพิ่นกินละ ว่าว่าได้ได้เนาะ น่าเรียบร้อยเดี๋ยวผสมนี่ของเฮาก็ได้ ดีดีดี มีมิบลงแล้วมีมิบลงแล้ว
ไปกูไปกวาดน้ำบ่
เฮ้ยบ่ต้องเดี๋ยวเขาขวัดเอง นี่ มันลุ้นกันเลยพ่อแม่พี่น้องอุ้ยดึงแล้ว ดึงแล้วอุ้ยขาด หลุด กำลังสีเอ็ก เพื่อน เอาบถีกแซม กินคือสื่อๆนี่นะ เอาต้องผิดหวังกันอีกแล้ว บางทีมือนี้อาจจะเป็นมือของเรานะ
มาพี่มึงนะ
ฮะ
มาพี่มาพี่
ยังกินละ
เออมาพี่มาพี่
ไปวุ่นกันก็ได้จ้ะ มาลุ้นกันนะว่าตัวที่สามของเราสิมีหรือไม่
นี่ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
นี่เจ้าพังสองนิ้วดู
นี่ เออ
นี่เราอะ
หนึ่งในหูมันนั่นนี่
โอ้ยหูนะเขาจอง
เออ ลงไปแล้วท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> นี่หูนี่ก็สามหูผู้
โอ้แซมเจ้าสินวล ลองซีน เรียบร้อยปะ
เออเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเดี๋ยวผู้ชม
กอดกอด เฮ้ยเฮ้ยรีบรีบ
มันมันอยู่ทางไหนมันอยู่ทางไหน
พี่พี่พี่ไหนพี่
นี่เจ้าก็ดึง
อย่าดึงเอง พี่พี่ทั้งพี่พอหูไงนี่พี่พี่หูมันนะ
ดึงแน่นไว้ดึงแน่นไว้
พี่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 กูสุดโตมแล้วเฮ้ยสายเบ็ดที่สุด มันสิขาด
เอาเอา
พี่ขวัดถึง
เฮ้ยปิง
ไหน
ปิงปิงเอาขวาดพ่อบางอย่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเจ้ามือออกเจ้ามือออก เออเจ้ามือออกรถเจ้ามือออกรถ หูมันเข้าไปทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลุยขึ้นมาแล้วตีงรถตีงรถ
โอ้ย โอ้
ว้าว ท่านผู้ชมเอ้ย สามตัวแล้วตัวนี้เองใช่สวย
โอ้นี่ <laughs> มันจะเกินคาราเบล นี่ท่านผู้ชมตัวที่สามมาแล้ว เออตัวนี้ตัวใหญ่
เสียไปแล้วมันกลืนเลิกนะ
มามาหูนี่เดี๋ยวเขาหย่อน กว่าเหงื่อเบิดละ
ยังตรงเสื้อกูพี่กูยันมันเหี่ยอีก
เหงื่อ เบ็ดเขากับปะไปพุ่นเลย
พกหัวเลยเบิ่ง
นั่น อุ้ยหูนี่ มีแต่หูนี่หูนี่เรื่อยอ่ะบกินจักเถื่อ <laughs> มาในใดก็สิมาเบิ่งน้ำหูนี่ได้ป่านี่ มันเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วได้ มาอีกโตซะ เฮ้ยคือมีบ่อนบาด เสียงไปจกจกจิกจิก อุ้ยสวาบแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย กว่ามันจะสวาบได้ นี่นี่เกะทรายลงมาอยู่ ห่วยอะไรกันแนวได้สิเมื่อปะเลยนี่ <laughs> มีขู่อีก สายกันสิเอาเอา เนี่ยได้เนาะเนี่ยได้เนาะ อืมหืม คายก่อน โอ้ยเนาะ เรียบร้อย ดึงขึ้นมาเลย <laughs> เย้
ฮะ ดึงลุยลุยลุยลงไป เอ้า
ตัวแรกของนะท่านผู้ชม <laughs> ว้ายเผื่อมันจะกิน
นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วบ่
ได้คำละ ไปเลย ตัวแรก นะท่านผู้ชม อย่างกับตัวบนใหญ่ไปแล้วเนาะใส่ประมาณสามนิ้วก้อยนิ้วเฮ้ยนิ้วโป้นี่แหละ นี่เป็นคักอาจจะเป็นตัวสุดท้ายของมื้อนี้เลยก็เป็นได้ <laughs> โอ้ย อ่ะเนาะหลังจากนี้เขาก็ พอแล้วเนาะมัน บ่พอบ่ได้แหละมันค่ำเลย อย่างกับมื้อนี้ก็ได้สี่โตคือเก่าคือรอบบางอย่างนี้แต่ว่ารอบนี้ก็สิเอียนน้อยเนี่ยได้เอียนใหญ่มาตัวหนึ่งนี่ใช่ปะ เบิ่งหนูเอียนใหญ่นะ นี่ก็บ่ได้ใหญ่เวอร์วังเนาะก็ใหญ่พอดี พอดีผัดเผ็ดเออ
เออเนาะ เฮ้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เครื่องไปเป็ดในเฮือนมีอยู่
เออมีอะไร
เป็นไงเอาป้างมานี่ สัตว์ใหญ่
โอ้มานขนาดรอบนี้
<laughs> เพิ่นและมาเนี่ยหมูได้ตัวเดียว <laughs> รอบนี้เราได้สามตัวเองมาตัวเองได้ตัวเดียววันนี้ อ่าเนาะหลังจากนี้ก็สิได้ ปิดคลิปไปเพียงสำนี้เนาะ ไป เจอกันคลิปหน้าเนาะ หลังจากนี้ก็เมื่อกัดกลับแล้ว